ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องไปสุภูสุคนนะครับพอกับผมก็เก้านะครับเชฟนกแก้วสายฟู้ดการกินไม่เห็นในใจนะครับ มาในช่องแร๊พเปอร์การเกษตรนะครับ หลังจากนะครับฝนตกนะครับพายุเข้านะครับเบิ้งนะครับ อันนี้นาปังนะครับเบิ้งนะครับ ข้าวหอมนาคานะครับ อายุกะประมาณสองเดือนนะครับ กำลังสิได้ ฉีดพ่นรับท้องนะครับ เบิ้งนะครับ อันนี้น้ำนาปังนะครับฝนตกเบิ้ง อันนี้สงสัยจะมีได้หยานะครับนี่ครับ เบิ้งน้ำนะครับ นาปังนะครับครับ ข้าวหอมนาคา บ่ได้ใส่ปุ๋ยจักกระสอบนะครับ เพราะว่าปุ๋ยแพงนะครับ ฉีดพ่นแต่ปุ๋ยทางใบนะครับ ฉีดสองรอบแล้วครับ เดี๋ยวยิมาฉีดรับท้องนะครับบัดนี้นะครับ เขาอายุ กะหกสิบ ก็มือนะครับ น้ำเบิ้งครับพี่น้องเอ้ยน้ำแท่น้ำวานะครับ หลังจากพายุเข้านะครับ วันที่ สิบเก้านะครับ ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับ ฝนตกสองมือเบื้องน้ำนะครับ พี่น้อง อันนี้นาปังนะครับ น้ำสุดยอดนะครับ คุณนะครับ กะศัตรูตัวร้ายของนาเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือหนูนะครับ ช่วงนี้หนูระบาดหนักนะครับ อยู่จังหวัดหนองคายนะครับ กัดเข่าพ่อแม่พี่น้องนี่ว่าต้องพูดถึงนะครับ กัดแทกกัดวานะครับ อันนี้ก็เป็นข้าวหอมนาคานะครับ ข้าวสะเทินน้ำสะเทินบกเบิ้ง น้ำท่วม อันนี้เขาบ่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับบ่ได้ใส่ปุ๋ยจักกระสอบนะครับ เพราะว่าบ่ไหวนะครับ ปุ๋ยแพงนะครับ ก็มาลดต้นทุนนะครับ ก็คือ ฉีดพ่นทางใบนะครับ แต่ว่าก็เขียวดีกันนะครับ ฉีดพ่นทางใบนะครับ นี่ครับ ฉีดพ่นทางใบ ใส่ปุ๋ย กิฟฟารีนนะครับ ฉีดนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ต่อไปก็ฉีมาฉีดรับรวงนะครับบัดนี้ เออฉีดรับท้องนะครับ มาฉีดรับท้องนะครับ กะที่ใส่สูตร สามห้าสิบสามสิบเจ็ดนะครับ รับท้องนะครับ ฉีดอีกยักสองเทือนะครับ รับท้อง นี่ครับแล้วก็จะมารับรวงนะครับนี่ครับ ข้าวหอมนาคานะครับ เบิ้งพี่น้องเอ้ย คุณเบิ้งน้ำ มองเป็นแปลนมั้นี่หนูกินนะครับนี่ครับ นี่ครับหนูกินอันนี้เขาเพิ่นนะครับ นี่เพิ่นเน้นแต่ยูเรียนะครับไนโตรเจนสูงนะครับ ของผมนี่บ่ได้ใส่นะครับนี่ครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยจักสอบนะครับ เพราะว่าบ่ไหวนะครับ ปุ๋ยแพงหลายนะครับ พี่น้อง ใส่บ่ได้นะครับ คันใส่ก็คือเพิ่มต้นทุนเอาขึ้นมานะครับ ตัดสินใจ ทดลองบ่ใส่นะครับสำหรับนาปังนะครับ นี่ข้าวหอมนาคานะครับ คุณนะพี่น้องเอ้ยน้ำ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ฝนตก ฝนตกมาสองมือเท่านั้นนะครับ น้ำนะครับ อันนี้นาปังนะครับ ว่ามันย้ำฝนไปพี่น้อง เกือบได้กินต้มอึ่งนะครับ แต่ว่าอึ่งกับยังไม่ทันได้ทันได้ออกนะครับนะ เบิ่งเอา น้ำนะครับพูน มันก็เป็นหอมนาคานะครับ มองเป็นแปลนอยู่นี่คือหนูกัดนะครับหนูกินนะครับ ศัตรูตัวไล่ในนาเขาก็คือหนูนะครับพูน โอ้เฮ็ดจังได๋สิข้ามไปได้เนาะบาดนี่ โดดข้ามได้อยู่นี่ ชึบมอง ข้ามไปได้อยู่นะครับพี่นะครับ คุณ ข้าวหอมนาคานะครับ เขาสะเทือนน้ำสะเทือนบกนะครับ นี่ครับเขาบ่ได้ใส่ปุ๋ยกับสีประมาณนี้ครับความเขียว กับสีบ่เขียวเท่าเขาก็เจ้าใส่ปุ๋ยนะครับ เพราะว่า บ่ได้ใส่ปุ๋ยทางดินจักสอบนะครับ ฉีดพ่นแต่ทางใบนะครับของกิฟฟารินนะครับ ใส่มาตลอดนะครับ กับน้า กับน้าปีใส่ได้ผลแล้วครับมาทดลองใส่นาปังนะครับ นี่ครับ เขาก็ถือว่า โอเคนะครับ กับว่าเขียวบันไดนะครับ นี่ครับ น้ำมูนี่ว่าหนูกินเบิดพี่น้องตะกี้มีแต่เขานะครับ แต่ว่าตอนนี้ หนูกัดไปเบิดนะครับ ศัตรูตัวไล่ในนาเขาคือหนูครับช่วงนี้นะครับ หอยบ่มีแล้วครับ มีแต่หนูครับช่วงนี้ครับ นี่ครับ อันนี้เขาบ่ได้ใส่ปุ๋ย ทางดินนะครับ ฉีดพ่นแต่ทางใบนะครับ ของ กิฟฟารินนะครับครับ ถือว่าก็โอเคนะครับใส่ได้นะครับ นี่ครับ ถึงสีบ่เขียวนะครับแต่ว่าก็ ถือว่านี่เห็นไหมครับ แตกกอดีอยู่นะครับ ก็สิได้มาฉีด รับท้องมันนะครับ นี่ครับ บรรยากาศนะครับ สิได้มาฉีดรับท้องนะครับมื้อนี้เพิ่งมีแดดนะครับ เริ่มจากมื้อนี้เป็นต้นไปก็สิแดดมาแล้วครับบาดนี้ นี่ครับโอ้ยน้ำอีพ่ออีเมียเอ้ย น้ำแท่น้ำวาบาดนี่ครับ นี่ครับบรรยากาศ อ๋อบัดนี้ สิได้ไปฉีด พ่นยานะครับแดดออกสีโดนก็สิได้ทำงานแล้วครับ วันนี้ก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับให้ช่องแร๊พเปอร์การเกษตรด้วยครับสำหรับมื้อนี้ก็ กราบสวัสดีครับ